One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกันย์นะคะ มาดูกันว่าความรักของคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไร เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วจะได้รับคำทำนายเลย โดยที่ไม่ต้องรอจิ๊บเปิดไพ่นะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทัก ไลน์แอดมาได้ เอ้ยไม่ใช่ ไลน์แอด ไลน์ธรรมดา สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ก็จะเป็นไลน์จิ๊บนะจ๊ะสี่ห้านะคะ นัดกันล่วงหน้าก่อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจสินค้าช่วงนี้จะเป็น Rose Quartz อัญมณีหินที่เพิ่มพลังความรักนะคะ ส- สามารถเข้าไปดูได้ได้ในไทม์ไลน์ของ ไลน์ เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ด้วยนะคะ สำหรับสินค้านะคะ ส่วนช่องทางในการลงคลิปหลักของจิ๊บก็คือยังเป็นช่องทาง YouTube เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ มาสำหรับคนโสดราศีกันย์ที่มีคนคุยแล้ว เดี๋ยวจิ๊บจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสดก่อน แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะ ว่าเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดราศีกันย์ที่มีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า อืม เอ่อ ไพ่บอกแบบนี้นะ คุณคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ สำหรับราศีกันย์คุยกันด้วยเหตุด้วยผล และแถมความสัมพันธ์คือถูกใจกันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขา เหมือนกับว่าต่างคนต่างตรงสเปคกัน ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองได้นะ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขา อารมณ์มันประมาณนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์โดยรวมนะ ไพ่ที่คุมไว้อะ มันเป็นไพ่ของความเป็นแม่หรือการดูแลซึ่งกันและกัน การที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลแบบเหมือน เหมือนเป็นแฟนกันแล้ว เหมือนจะเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ในการดูแลกัน เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าราศีกันย์ที่มีคนคุยคือหวานมาก คุยกันด้วยเหตุด้วยผลถูกใจทุกสิ่งอย่างดีไปหมดนะคะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่น่า น่าอิจฉาสำหรับราศีคนโสดที่มีคนคุยแล้ว ความสัมพันธ์คือดีมากๆ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ระวังแค่ไม่กี่วันค่ะ ไม่เกินเจ็ดวันจะมีการทะเลาะกัน ไม่เกินเจ็ดวันในที่นี้ก็คือในหนึ่งเดือนเนี้ย ทะเลาะกันแค่เจ็ดวัน คือน้อยมาก แล้วก็มีเรื่องจดจำที่ไม่ดีในระหว่างที่ทะเลาะ แต่ก็ไม่สนใจค่ะ เดินหน้าต่อและดูแลกันต่อไป อารมณ์มันประมาณนี้ คือถือว่าดีมากนะ สำหรับราศีกันย์ที่มีคนคุยแล้ว มาดูในส่วนของราศีกันย์ที่โสดสนิทบ้างว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับราศีกันย์ที่โสดสนิทนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ คนโสดสนิทคะ คุณโสดจริงๆนะ คุณโสดจริงๆ คุณอยู่คนเดียว คลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด คุณเป็นคนรู้หน้าที่อ่ะ คุณเก่ง คุณรู้หน้าที่เลยแหละว่าคุณจะทำอะไรยังไง มีคนมาสานความสัมพันธ์บอกได้เลย ถึงแม้จะโสดสนิทแต่มีคนมาคุยนะจ๊ะ แล้วก็พยายามที่จะก้าวกระโดด พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าไปไม่ค่อยถึงไหนนะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะเบรกเก่ง เบรกความสัมพันธ์เก่งมาก ไม่ยอมไหลตามน้ำนะคะ มีคนเข้ามาพยายามจะสานความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดตีสนิทเหมือนฉันจะเป็นคนคุยของเธอ แต่ว่าคุณเองก็เก่งในเรื่องของการเบรกความสัมพันธ์ดูดิ เจอดาบเข้าไปเจ้าค่ะ ไม่ยอมเจ้าค่ะ ชวนไปเที่ยวเหรอ ยังอ่ะ ยังไม่ว่าง <laughs> เบรกเก่ง เหรอ เออ อย่างงู้นอย่างงี้คุยคุยเสร็จ อืม ไม่ไปอ่ะ จบ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คุยเพราะรู้หน้าที่เก่งฉลาดด้วย อ่ะ โอเค อ่ะ มาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีกันย์ หรือพยายามที่จะเข้ามา หรือราศีกันย์เข้าไปสานความสัมพันธ์กับเขาเองเนี่ย เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาเข้ามาในลักษณะของเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนคุณนี่แหละ หรือทำตัวเป็นเพื่อน เอาอกเอาใจดูแล take care ไปนู่นไหม ไปนี่ไหม อยากได้อะไรไหม เอ่อ จะไปตรงนี้เอาอะไรไหม จะซื้อฝาก เออ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหานู่นนี่นั่นนู่น เออ แวะ นี่เดี๋ยวจะเจอกันแล้ว เอาอะไรหรือเปล่า แวะตรงนี้ อย่างงู้นอย่างนี้ ประมาณนี้ เอาอกเอาใจเก่งมาเนียนๆแบบเพื่อนนะ อารมณ์เพื่อนแต่เอาอกเอาใจ แต่ว่าเสียดายจังเลย เพื่อนคนนี้เป็นคนที่น่าเบื่อสำหรับคุณ <laughs> นี่แหละ นี่แหละเหตุผลที่คุณเบรกเขา เขาดูเป็นคนที่น่าเบื่อสำหรับคุณนะ ส่วนเขาหรือเธอคนนั้นเองก็มีความรู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับความรักมาพอสมควรเลย อยู่ในช่วงผิดหวังอยู่เหมือนกันนะ คนคนนั้นน่ะ ที่สำคัญค่ะ ลักษณะของเขา เขาเป็นคนที่เก่งเหมือนกัน ฉลาดเหมือนกัน พูดจาดี พูดจาดีมาก รู้ว่าต้องพูดอย่างไร พูดแบบไหน ทำอย่างไรได้บ้าง แล้วก็อาชีพของเขานะ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นนักวิชาการ ครูเป็นอาจารย์คน เป็นคนที่สั่งสอนคน เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการที่จะทำอาชีพใดแล้วเก่งกว่าคนอื่นเขานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อ่ะ แต่เป็นเพื่อนที่น่าเบื่อนี่แหละ ลองดูนะคะ ราศีกันย์ อ่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ราศีกันย์ค่ะว่าไพ่จะแนะนำว่าคนที่เป็นโสดราศีกันย์ควรทำตัวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายน ไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า ไพ่ตอกย้ำเหมือนเดิมว่ามีคนพยายามจะสานความสัมพันธ์กับคุณแบบก้าวกระโดดจากเพื่อนจะข้ามไปเป็นคนคุยแล้วก็เป็นแฟนเลยได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้ พยายามสร้างความรู้จักกับคุณแบบเร็วมากเหมือนสนิทกัน แต่ว่าแล้วก็มีการเดินทางด้วยนะ พยายามที่จะเดินทางไปไหนมาไหนกับคุณ หรือว่าเดินทางแล้วอาจจะเจอกัน แต่ว่าคุณเองก็พยายามเบรกความสัมพันธ์ให้มันช้าลงช้าลง จนถึงจุดหนึ่งคุณทนไม่ไหว คุณก็หาเรื่องทะเลาะแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปซะนะคะ ไพ่บอกแบบนี้อะไพ่เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูว่าความรักในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์โดยรวมกันก่อนเลยตลอดทั้งเดือนนะ ว่าราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ราศีกันย์กับคู่ของคุณนะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คุณดูเหมือนจะมีเรื่องลังเลเกี่ยวกับความรักนะ ไพ่สามไม้เท้าแปลว่าลังเลในการตัดสินใจไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดี ไปทางซ้ายไปทางขวาถอยหลังกลับ กำลังคิดทบทวน แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนคิดมากนะ แค่รู้สึกว่าความรักมันจะไปต่อไม่ได้ มันมีเดอะมูนคุมเรื่องราวนี้ไว้ รู้สึกว่าความรักอาจจะไปต่อไม่ได้เลยใช้ชีวิตแบบความสัมพันธ์ต่างคนต่างอยู่ ความสัมพันธ์แบบพยายามไม่สนใจใครติดต่อกันบ้างแต่ติดต่อกันน้อย แล้วก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขประมาณนี้ อืม ดูเหมือนคุณจะเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะ ทำให้สถานการณ์ความรักมันกลายเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ราศีกันย์ที่มีคู่แล้วในเดือนมิถุนายนนะ อ่ะ ถ้ามาดูก่อนก็จะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมดูว่ามันเป็นยังไงอะนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เอามาดูในเรื่องของความรู้สึกนะ ความรู้สึกของคู่ของราศีกันย์ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ย ซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันเป็นพลังงานที่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะคะ ราศีกันย์ คู่ของราศีกันย์คิดอย่างนี้ รู้สึกแบบนี้ในเดือนมิถุนายนค่ะ เขารู้สึกว่าเขา หัวใจแตกสลายเลยนะ เหมือนเอามีดมากรีดที่หัวใจเสียใจมาก อันนี้คือไพ่ตัวตนของเขาเลยนะ และไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดก็เป็นไพ่เก้าดาบนอนร้องไห้ แน่นอนเขาเสียใจมากร้องไห้ทุกคืนอาจจะเป็นไปได้ด้วย คือน้ำตาออกมาเยอะมากนะ ถ้าเจอสองใบนี้เข้าไป เสียใจผิดหวังอกหักรู้สึกเหมือนต้องสูญเสียคนรักไปแล้วจริงๆ ส่วนในความสัมพันธ์เขาไม่ทำอะไรเลย เขาหรือเธอคนนั้นไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ในเวลานี้ นะ สิ่งที่เขาแสดงออกคือความหงุดหงิด อารมณ์เสีย เขาทำได้แค่นั้น และเวลาที่คุยกันเขาพยายามที่สุดที่จะใช้เหตุผล เพราะจริงๆแล้วเขาเสียใจอยู่นะ ให้ราศีกันย์เข้าใจไว้ด้วยว่าเขาเสียใจอยู่ มาดูกันว่าแล้วในความรู้สึกของราศีกันย์เองอ่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับราศีกันย์เองไพ่บอกแบบนี้ ราศีกันย์เองพยายามใช้เหตุผลเหมือนกันในการคุยกัน พยายามพูดด้วยเหตุด้วยผล เหมือนกัน ราศีกันย์มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเสียใจอยู่ข้างใน ความสัมพันธ์ของเราสองคนเหมือนมีดถูกทิ่ม ความสัมพันธ์มันดูโดนทำร้ายกันทั้งคู่ แต่ราศีกันย์รู้สึกว่าเบื่อหน่ายเหลือเกินกับความรักครั้งนี้ ราศีกันย์รู้สึกอยากอยู่คนเดียวเงียบๆลำพัง ราศีกันย์รู้สึกว่ายังพออยู่ได้อยู่ ไม่ถึงกับฟูมฟาย ราศีกันย์อยากจบเรื่องนี้สักทีหนึ่ง เรื่องของความเสียใจก็เสียใจนะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ราศีกันย์จะเข้มแข็งกว่า และรู้สึกอยากจบมากกว่า อยากอยากแก้ปัญหาด้วยการจบมากกว่า ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจอย่างเดียวเลย แล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ แต่ราศีกันย์มีเป้าหมายอยู่ว่าขออยู่คนเดียว อาจจะจบด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้อืม มาดูคำแนะนำของไพ่กันค่ะ ว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนมิถุนายนไพ่บอกแบบนี้ เรื่องนี้คลุมไปด้วยความเศร้าความเสียใจที่ไม่อาจบอกใครได้ คุณทั้งคู่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังคุณเสียใจมากๆเสียใจอยู่ข้างใน จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดที่รุนแรง ความคิดที่เห็น ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างรุนแรง แล้วก็คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วย จริงๆแล้วนอกจากเรื่องของความคิดเห็นกับเวลาที่ไม่มีให้กันเนี่ย คุณไม่มีปัญหาอะไรกันเลย คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ดีมากด้วยซ้ำ แถมคุณยังเป็นคู่รักที่หวานที่ดีต่อกันที่เข้ากันได้มากที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าราศีกันย์ที่มีคู่แล้วมาเห็นคลิปนี้ หรือคู่ของราศีกันย์ชาวสองทั้งหลาย ถ้าเห็นลองคิดดูซิว่ามันจริงไหม มันเป็นแค่เรื่องของความขัดแย้งบางเรื่อง แล้วก็เรื่องของการไม่มีเวลาให้กันจริงไหม ส่วนเรื่องของการเป็นคู่รักที่ดีที่สุดนะมันจริงไหม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเกี่ยวกับความรักว่าจะจบ ลองคิดทบทวนให้ดีๆนะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ